สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับ การเพิ่มความสามารถของแต่ละ สายอาชีพและอาวุธนะครับ กดตัว เค ครับผม จะมีหน้าต่างครับ อัพความสามารถเพิ่มเติมของแต่ละสายอาชีพ น่าจะอัพได้ไม่เกินเจ็ดดาวนะฮะ ให้เลือกอัพเอาเองครับ ของแต่ละอาวุธนะฮะ เพิ่มความสามารถ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความแรงในการโจมตี ถ้าอัพอีกดาวก็เป็นความแรงการโจมตีเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ เราจะอัพยังไง และเอาค่าอัพตรงเนี้ย นี่คือค่าอัพครับ และนี่คือค่าอัพครับ เราจะเอาค่าตรงนี้มาจากไหน เรา คือจะลูกแก้วสีฟ้านี่ฮะ มันจะมีหลายขนาดถ้าขนาดเล็กก็จะเพิ่มให้ทีละห้าฮะ ครับผม ถ้าขนาดกลางก็รู้สึกว่าจะเป็นทีละร้อยครับ แล้วเราจะเอาไอ้ลูกแก้วสีฟ้ามาจากไหน โดยการทำ quest ครับ ทำ quest สีเขียวๆพวกนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปส่ง quest ให้ดูฮะ นี่ฮะ มันจะได้ อันนี้มา ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ